การป้องกันโรคความดันโลหิตสูง ไม่ว่าคุณจะมีเชื้อชาติอะไร เพศ หรือว่าอายุเท่าไหร่ คุณก็สามารถป้องกันโรคความดันโลหิตสูง หรือการรักษาโรคความดันโลหิตสูง โดยไม่ต้องใช้ยาค่ะ โดยวิธีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม อันดับแรกเลย คือการควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ เมื่อน้ำหนักเพิ่ม ความดันก็เพิ่ม คนอ้วนนะคะ จะมีโอกาสเป็นความดันโลหิตสูงมากกว่าคนปกติ สองถึงหก เท่า วิธีการลดน้ำหนักที่ดีควรจะลดไม่เกินสัปดาห์ละครึ่งกิโลกรัม โดยการเลือกรับประทานอาหารที่มีพลังงานน้อย ร่วมกับการออกกำลังกายนะคะ วิธีการลดน้ำหนักก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ เลือกอาหารที่มีไขมันต่ำ อาหารไขมันต่ำจะให้พลังงานน้อย อาหารที่ให้พลังงานมากควรหลีกเลี่ยงก็ได้แก่ เนย น้ำสลัด เนื้อติดมัน เนื้อติดหนัง นมสด ของทอดเช่น ปลาท่องโก กล้วยแขก ไก่ทอด เค้ก คุกกี้ หรือว่าให้เลือกอาหารที่มีพลังงานน้อยเช่น ใช้อบหรือเผาแทนการทอดค่ะ เลือกไก่ที่ไม่ติดหนัง ทานปลา ดื่มนมพร่องมันเนยแทนนมสด แล้วก็รับประทานผักให้มากค่ะ ต่อมาเลือกอาหารที่มีแป้งและใยให้มากขึ้น แล้วก็นะคะใช้จานใบเล็กและห้ามตักครั้งที่สอง แล้วก็ควรจดรายการอาหารที่รับประทานทุกครั้ง ไม่ควรรับประทานอาหารว่างขณะดูทีวี ไม่ควรงดอาหารมื้อหนึ่งแล้วชดเชยมื้อต่อไป ต่อมานะคะให้เพิ่มออกกำลังกาย การออกกำลังกายหรือการทำงานบ้านจะช่วยให้ร่างกายเผาผลาญพลังงาน และก็ทำให้น้ำหนักลดลงด้วยนะคะ ข้อที่สองค่ะ ให้ร่างกายได้ใช้พลังงานให้มาก การออกกำลังกายนอกจากทำให้น้ำหนักลดแล้ว ยังลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือด และเพิ่ม เอช ดี แอล นอกจากการออกกำลังกายแล้วนะคะ ตัวคุณยังสามารถทำให้ร่างกายมีการออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่น ใช้บันไดแทนลิฟต์ หรือว่าจอดรถก่อนถึงที่ทำงานแล้วเดินต่อ ขี่จักรยานแทนการนั่งรถ ตัดหญ้าทำสวน ไปเต้นรำอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ผู้ป่วยสามารถออกกำลังกายได้เลย โดยที่ไม่ต้องปรึกษาแพทย์ นอกจากท่านจะมีอาการดังต่อไปนี้นะคะ ขณะออกกำลังกาย แน่นหน้าอก จะเป็นลมขณะออกกำลังกาย หรือว่าหายใจเหนื่อยเมื่อเริ่มออกกำลังกาย หรืออายุกลางคนโดยที่ไม่ได้ออกกำลังกาย การออกกำลังกายนะคะ ควรออกแบบแอโรบิก คือออกกำลังกายแล้วร่างกายใช้ออกซิเจนเพื่อให้พลังงาน ควรออกกำลังกายครั้งละ สามสิบ นาที สัปดาห์ละ สองถึงห้า ครั้ง ยิ่งออกกำลังกายมากจะช่วยลดความดันโลหิตลงได้มาก แล้วก็มีรายงานว่าสามารถลดระดับความดันโลหิตลงได้ถึง ห้าถึงสิบห้า มิลลิเมตรประหลอดค่ะ ข้อที่สามนะคะ เลือกอาหารที่มีเกลือต่ำ การลดอาหารเค็มจะช่วยป้องกันและลดความดันโลหิตได้ โดยทั่วไปนะคะ ห้ามกินเกลือเกิน หก กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนชา ก็เท่ากับโซเดียม สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัมค่ะ แต่แนะนำนะคะให้รับประทานเกลือ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม เราไม่ควรปรุงอาหารก่อนที่เราจะชิมอาหาร หรือว่าหากปรุงรสอาหารเองต้องเติมเกลือให้น้อยที่สุด ตัวอย่างอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือหากคุณซื้ออาหารกระป๋อง คุณต้องอ่านฉลากอาหารเพื่อดูปริมาณสารอาหาร เลือกที่มีเกลือต่ำ แล้วก็รับประทานอาหารสดเช่นนะคะ เนื้อสัตว์ ผัก หรือผลไม้ แทนการรับประทานอาหารที่ผ่านกระบวนการถนอมอาหารมาแล้ว ต่อมาค่ะ ไม่เติมเกลือหรือน้ำปลา เพิ่มในอาหารที่ปรุงเสร็จ และก็หลีกเลี่ยงอาหารเค็มอย่างเช่น หมูเค็ม เบคอน ไส้กรอก ผักดอง และเนยแข็ง แล้วก็อาหารตากแห้งเช่น ปลาเค็ม เนื้อเค็ม หอยเค็ม กุ้งแห้ง หรือปลาแห้งค่ะ เนื้อสัตว์ปรุงรสก็ได้แก่หมูหยอง หมูแผ่น แล้วก็กุนเชียง หรือว่าอาหารกึ่งสำเร็จรูปอย่างเช่น บะหมี่สำเร็จรูป โจ๊กซอง ซุปซอง อาหารสำเร็จรูปบรรจุถุงอย่างเช่นข้าวเกรียบ ข้าวตังปรุงรส แล้วก็มันฝรั่ง หรือว่าเครื่องปรุงรสที่มีเกลือมากอย่างเช่น ซุปก้อน ผงชูรส ผงฟู และอาหารหมักดองเค็มอย่างเช่น กะปิ เต้าหู้ยี้ ปลาร้า ไตปลา ไข่เค็ม ผักดองผลไม้ดอง แหนม ไส้กรอกอีสาน เป็นต้นนะคะ ข้อที่สี่ จำกัดการดื่มแอลกอฮอล์ จากการศึกษาพบว่าปริมาณสุราที่ดื่มจะมีส่วนสัมพันธ์กับระดับความดันโลหิตค่ะ สำหรับผู้ที่ดื่มสุราปริมาณปานกลาง ระดับความดันโลหิตจะลดลงในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ หลังจากนั้นจะกลับสู่ปกติค่ะ สำหรับผู้ที่ดื่มสุรามาก ปริมาณ ห้า เท่าของที่แนะนำ จะพบว่าระดับความดันโลหิตจะสูงหลังจากหยุดสุรา ดังนั้นจะพบว่าหลังจากดื่มสุรามากในวันหยุด มีความดันสูงในวันทำงาน การลดสุราจะทำให้ระดับความดันโลหิตลดลงค่ะ สำหรับในเรื่องของการดื่มนะคะ ผู้ชายให้ดื่มไม่เกิน สอง ดริงก์ต่อวัน แล้วก็ผู้หญิงไม่เกิน หนึ่ง ดริงก์ต่อวันค่ะ เทียบได้จากอะไรนะคะ หนึ่ง ดริงก์ก็เท่ากับวิสกี้ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ไวน์ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หรือเบียร์ไม่เกิน สามร้อย มิลลิลิตร นั่นเองค่ะ นอกจากปัจจัยดังกล่าวที่ได้พูดมาข้างต้น การได้รับโพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม และน้ำมันปลายังช่วยลดความดันโลหิตในผู้ป่วยบางรายได้อีกด้วยค่ะ